บัดนี้วันที่ สามสิบ เดือนมีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นครั้งที่ แปดสิบเจ็ด ที่ข้าพเจ้านายอติเทพ ภูคองนาค เฟซบุ๊ก อติเทพ รหัส สองสองเก้า ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทบูชาพระรัตนตรัย Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดไตรสมณคมนปาฐะ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทสวดมหาสมัยสูตร Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho sā bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yannūna mayampi yena bhagavā tenupasaṅkameyyāma, upasaṅkamitvā bhagavato santike paccekavasavattā bhāseyyāmāti.
อัตโคตาเทวตาเสยถาปินาลปะละ วาปุริโสสมันทิตังวาพาหังปสาริยปสาริตังวาพาหังสมิเชยะเอวเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอัตระหิตาภควันโตปาตุระหงสุอัตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเกตวะเอกมันตังอสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิมหาสมโยปวานัสมิงเทวกายาสมาคตา อาท ตัมหะอิมังสมะสมยังปกิ ตาเอ นะอปราชิตสังคันติอัตโคอปราเทวตาภควันโตสันติเก อิมังคาทังอภาสิตัตระภิกขโวสมาทหังสุจิตา อาจโยชุกมังกังสุ สารติวเนตานิ ทเหตวาอินทรานิรักขันติปริรติ อัตโคปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ เชตวาคีลังเชตวาปริคังอินทคีลังโอหจเมชาเตจรันติสุทาวิ มลาจักขุมาตาสุนันตาสุสุนาคาติอัตโคอปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกติพุทธังสรณังคตเสนะเตนะคามิสันติอปายะภมิงปหายะ มนุสังเทหังเทวกายังปุริ ปุริสันติติอัตโคภควาภิกขุอามันเตสิเยปุญเยนะภิกขเวทัสสุกโลกธาตุสิเทวตาตนิปริตาโหนตุปตถาคตังทัสนายาภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอหิสุงอัตตมทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควัน ทานังเอตปรมายวะเทวตาสนิปริตาอหิสุงสยถาภิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอัตตมทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตปรมายวะเทวตาสนิปริตาภวิสันติสยถาภิไมหังเอตระหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิติยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเททิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิ ตังสุนัทธสาธุกังมนสิกโรธาภาพิสามิติเอวังภวันติโคเตภิกขุภควันโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจะ สิโลกมนุกัสสามิยตากุมปาเดติทิสาเยสตาสิริขพลังปหิตตาสมหตาปุถุสิหาวิลิสันลีนาลุวะหังสาพิสัมพุโนอุทาตมนุสสา วิปัสสนมาวิลาพิญโยปัจจสติยตวาวุเนกปิลวัตเวตโตอมันตยิสถาสาวเกสัสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานันตภิกขโวเตจะอัตตปมะกลุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปตุระหุยานังมนุสสานมัสสนังอภิเกตหะธรรมทะคงสหัสสังอัตถสัตริง สตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานมัตถสุงอภิเกนะนมัตถกุงทิยาสภาวุชาอหุงตัญจะสพังอภิญญายาววิกิตวานะจักขุมาตโตอมติยสถาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เยวหังกิติยิสามิกิราหิอนุบุปโสสตสหัสสาวยขากุมภากปิลวัตวาอิทิมันโตชุติมันโตวานะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนังชาชาหัสสาหิมวัตตายขานานัตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนัง สัตตาคิลาติสหัสสายะขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสิโนโมทมนาภิกามุภิกุนังสมิติวนังอิจิเตโสรสสหัสสายะขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสิโนโมทมนาภิกามุภิกุนังสมิติวนัง วิสามิตาปัจจสตายะขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสิโนโมทมนาภิกามุภิกุนังสมิติวนัง กุมพิโรราชคหิโกเวปุลสาวิเนสนังพิญโยนังสะสหสังยะขานังปยิรุปาสติกุมพิโรราชคหิโกสุปะคาสมิติวนังปุริมันจติสังราชาทัตตระโทปสาสติกันทพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภโวนธรรมานามาภลา อิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยัสสิโนโมทมนาภิกามุภิกุนังสมิติวนัง ทักขินันจติสังราชาวิรุโหตปสาจติกุมบาทานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภโวนธรรมานามาภลา อิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยัสสิโนโมทมนาภิกามุภิกุนังสมิติวนัง ปัจจิมันจติสังราชาวิรูปโคปสาจตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภโวนอินทมานามาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยัสสิโนโมทมนาอภิกามุภิกุนังสมิติวนัง อุตรัญจติสังราชากุวิโรตปสาจติยะขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภโวนธรรมนามาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยัสสิโนโมทมนาอภิกามุภิกุนังสมิติวนังปุริมัติสังทัตตรัตโถตะกีรินะวิรูปโคปัจฉิเมนะวิรูปโคกุวิโรอุตรังทิสังจตารโรติมหาราชาสมันตาจโรทิสาทัสสลมานาอาทังสุวเนกปิลวัฏเวเตสามยาวิ โนทาสาอาคูวิจารณชาสถามายากุเทนตุเป็นเทนตุวิทุจาวิทุโตสหจันทโนกลมัสเสโทจะกินุทันทุนิสันทุจะปนาโทโอปมัญโยจะเทวสุโธจะมาตลีจิตตเหโนจะคันทโพมโนราชาชโนสโพ อาคูปัจจสิโคเจวติมพรุชิยวัชสาเอเตจันเยจราชาโงคันทภาสาราชุปิโมทมานะอภิกามุงภิกุนังสมิติวนัง อัฏฐาคูนภสานาคาเวสาลาสาตัญชกากัมพลสตราอาคูปายคาสหยาติปิยมุนาทตารถาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคสุภาคาสมิติวนังเยนะราเชสาสาหรันติ ทิพาทิชาปาคิวิสุทธิจักขูเวหายุสาติมนัจจปตาจิตราสุปตาอิติเตสนามังอภยันตทานาราคานามาสิสุปันนะโตเขมมะกาสิพุทโธสันหาหิวจาหิอุปหยันตา นาคาสุปันนาสารนมังกุสุทังจาวชิรหัตเถนะ สมุทังอสุราชิตาภารโตวัสวเสเตอิเทมโตยสัสสิโน กาลกัญชามหาพิสมาอสุราคามเวคสาวิปัสสิจิสุจิตติจะปหานาโพนโมจิสหสุตัญจะปริปุตตานังสัพเพวิโรจนามกาจันในหิตวาพลิงเสนังลามุหัปปตาภาคมงธรรมโยธานิพทันติภิกขุนังสมิติงวนัง อาปูจะเทวปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมงวรุณาวรุณาเทวาสโมจะยัสสาสหเมตากรุณากายกาอาคูเทวายัสสิโนทัสสิเททัสทากายาสัพเพนานาตวนิโนอิทิมันโตชุติปันโตวนะมันโตยัสสิโนโมทมานะอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวนทูจะเทวาสาลีจะอัสมาจะทุเวยมาจันทสูปริสาเทวาจังคมาคูปุรคิตาสุริยสูปริสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตาในคิตา นิปุรกิตวาอาคูมัทวราหกา วัสนังวัจโวเสโทสโกภะคะปุรินทโททัสเสเตทัสทากายาสเพนานาตวันโนอิทิมันโตชุติมันโตวานะวันโตยสสิโนโมทมนาภิกาโมภิกุนังสมิติงวนัง อาอาคูสหภูเทวาชละ มัคคิสิริขาลิวะอริตกาจโรชจะอุมาบุปานิพาชโนวรณาทหธรรมจะอุจจตะอนิชกาสุริระวิจิราอาคูอาคูวัสวเนสิโนทัสเสเตทัสทากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานะวันโตยสสิโน โมทมานาอภิกาโมภิกุนังสมิติงวนัง สมนามหาสมนามนุสสามนุสตมาทักิปตุสิกาอาคูอาคูมโนปตุสิกา อัทคูหรโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปรคะมหาปรคาอาคูเทวายสัสสิโน ทัสสิเตทัสทากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกาโมภิกุนังสมิติงวนัง ทุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคานัสสาสห โอทาตะไคหาปโมคาอาคูเทวาวิจักนาสถามตาหารคชามิสกาจยสัสสิโน ธนยังอาคาปจุโยโยทิสาอภิวัสติทเสเตทัสทากายาสเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกาโมภิกุนังสมิติงวนัง เขมิยาตุสติอายามากันทกาจยสัสสิโนสัมพิตกาลมัสสิสาโตจิวัน นาจะอาสวานิมารติโนอาคู อัฏฐาคูปรณิมิตาทัสเสเตทัสทากายาสเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกาโมภิกุนังสมิติงวนัง ทัสเสเตเทวนิกายาสเพนานัตตวนิโนนามันวันเยนะอคันจุนเยจินเยทิติสาสหะปวุฒชาติมัคคิลังโอตินนมัสสาวรังทัคคิโมตรังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสภามะปรมโตจะปุตตะอินทิมันโตสหะชนังกุมารโรติโสจะโสปะคะสมิติงวนังสหสภามโลกานังมหาปัมพิติตติอุปปโนชุติมันโตวิสมากายโยยสัสสิโสทเสถาอิสราอาคูปจิกวัตติโนทัสสัญจะมัจจุโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสพเพอภิกันเตสินเทเทเวสภามกิมาลาเสนะอภิกามิปันสะกันหาสะมันทิยังเอถะคันธพันธะราคินะมัทธมุทุบูสมันตาปริวาริถะมาโวมุจิตะโกจินังอิทิตถามหาเสโนกันหาเสยังอเปสยิปนินาตละมหัจจะสสวังกตเพระวังยถาปวุสโกเมโคธนัญยิโตสวิชุกุ ตถาทุปัจจันตุวัฏฐา ติสังกุโทอสยังวสีตัญจะสพังอภิญญายาบุวิเทวรานัจจคุมาตโตอมติสถาสาวเกศาสเนละเต มาลาเสนะอภิกันตาติวิชานาทัพพิกโวเตจะอัตปมะกลุงสุตวาพุทธศาสนัง วิตราเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิอัญชยุงสเพวิชิต ตาสังคามาพยาติตายสัสโนโมทันติสาพุเตหิสวกาเตชะ เนสุตาติ บทสวดธรรมจักกัปปวัตตนสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาภารานิสียัง วิหรติอิสิปตนิเมตตาเย ยตระโคภควาปัจจวิคิเยภิกขุอมันเตสิเทวเมภิกขเวอันตาปปจิเตนะเนส วิสตะละพายโยจายังกามิสุการสุขันกายุโนโคหิโนคโมโปถุชนิโกอนันโยอนัตตสันหิโตโยจายังอัตตกะลิกายุโนโคทุโคอนันโยอนัตตสันหิโตเอเตเตภิกขเวอุโภอันติอนุปคัมมะมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ กัตมาจสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานกรณีอุปสมายะอภิญญายาสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อยมวะระโยอัฏฐังคิโกมัคโคเสยทิทังสมาธิติสมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอยังโคสา ภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อิทังโคปนะภิกขเวทุกขังเลสจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขมรยัมปิทุกขังโสกะปะ นิเทวทุกขะ โสมนัสสุปสายาปิทุกขาอปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยัมปิจังนาลาพันติตัมปิทุกขัง สังคิเตนะปัจจุปทานขันธาทุกขาอิทังโคปนะภิกขเวทุกขะสมุทโยอริยสัจจังยายังตัณหาโปโนภวิวา นันทิลาคะสหคตาตตระตตราพินันทินีเสยติทางกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอิทังโคปนะภิกขเว ทุกขะนิโรโธและสัจจังโยตัสสะเยวตัณหายะเอสะวิ ราคะนิโรโธจาโคปนิสักโคมุติอนาลโยอิทังโคปนะภิกขเวทุกขะ นิโรธคามินีปฏิปทาและสัจจังอายะเมวะอริโยอทังคิโกมะโคเสยทิทังสมาธิทิสมาสังกัปโป สัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุปปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิ ตังโคปเนตังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมภิกขเวปุเพอนันุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุปปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโคปเนตังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมภิกขเวปุเพอนันุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุปปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิ ตังทุกขสมุทโยอริยสัจจังเมภิกขเวปุเพอนันุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุปปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิ ตังโคปเนตังทุกข สมุทโยอริยสัจจังปหาตพันติเมภิกขเวปุเพอนันุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิ ญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโคปเนตังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปะหีนันติเมภิกขเวปุเพอนันุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิอิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโคปเนตังทุกขานิโรโธอริยสัจจังสัจจิกตันติเมภิกขเวปุเพอนันุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิ ตังโคปเนตังทุกขานิโรโธอริยสัจจังสัจจิกตันติเมภิกขเวปุเพอนันุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิ อิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิ ตังโคปนิตังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตพันติเมภิกขเวปุเพอนันุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิ ตังโคปะนิทังทุกขะนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเม ภิกขเว ปุพเพอนันนุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ยาวกีวันจะเม ภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวตังทวารสากาลังยถาภูตังญาณนัสสนังสุวิสุทังอโหสิเมวตาวะหัง ภิกขเวสเทวเกโลเกสมาลเกสพามะเกตัสสะพามนิยาปชายาสเทวมนุสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจญญาสิง ยะโตจะโคเม ภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวตังทวารสากาลังยถาภูตังญาณนัสสนังสุวิ สุทังอโหสิอะทาหัง ภิกขเวสเทวเกโลเกสมาลเกส ธัมมเกสาสนพามนิยาปชายาสเทวมนุสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญญาสิง ญาณัญจะปนเมทัสนังอุตปาติอุกปะเมวิมุตติอายะมันติมาชาตินาติฐานิ อุภะโหติอิทัมโมโวจะภควาอัตต มนาปัจจวัคคียาภิกขุภควันโตภาสิตังอภินันตุอายาลสมิงปะวยะ เวยากรณัสมิงยามานิอายสมันโตโกทัญญสะ วีระชังวิตมลังธัมมะ จักขุงอุตปาติยังกินจิสมุทัมมังสัพพันตังนิโรธธรรมันติ ปวัติเตจะภควตาธัมมจักกีกุมภาเทวสัทธมุสาวิสุงอิตัมภควาภาลานิสังอิสิปตเยมิกทาเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัติตังอปติวัติยังสมณีนวาพมณีนวาเทเวนวามาเรนวาพมุนาวาเกนสิวากุมภานังเทวนังสตังสุตวา จตุมหาราชิกาเทวสัทธมุสาวิสุงจตุมหาราชิกานังเทวนังสตังสุตวา ตาวติงสาเทวสัทธมุสาวิสุงตาวติงสานังเทวนังสตังสุตวา ยามาเทวสัทธมุสาวิสุงยามานังเทวนังสตังสุตวาตุจิตาเทวสัทธมนุสาวิสุงตุจิตานังเทวนังสตังสุตวานิมมานรตีเทวสัทธมนุสาวิสุงนิมมานรตินังเทวนังสตังสุตวาปรณิมิตสวัตตีเทวสัทธมนุสาวิสุงปรณิมิตสวัตตินังเทวนังสตังสุตวา พัมมกายิกาเทวสัทธมนุสาวิสุงพัมมกายิกานังเทวนังสตังสุตวาเอตัมภควาภาลานิสังอิสิปตินิมิตาเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอปติวัตติยังสมณีนวา พามณีนวามะเทเวนวามาเลนวาพามนาวาเกนะสิวาโลกสมิติอิติหะเตนะคเนนะเตนะมุหุเตนะยาวะพมโลกาสัทโทภัพอัป ภุคัตคันจิอัญญจะทัสสหสีโลกธาสุสังกัมปิสัมปะกัมปิสัมปวิธิอปมาโนละจะโอลาโลโอภาโสโลเกปาตุระโหสิอติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัตโคภควาอุทานัง อุทาเนสิอัญญสิวัตโพโกทัญโยอัญญสิวัตโพโกทัญโยติอิติหังอัญญสมันโตอัญญา โกทัญญสะอัญญาโก ทัญโยเตตวานามังอโหสีติ พุทธานุสติ อิติปิโสภควาอรังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสนังพุทโธภควาติ ธัมมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโมตันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวิญโยหิติ สังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิตังจตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสบุคลาเอสภควโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลิกลนิโยอนุตตรังมุญญเกตังโลกัสสาติ พระคาถาชินบัญชร ชยาสนากตาพุทธาชิตวามาลังสวหานังจตุสัจจาสพังละสังเยปิมิงสุนราสภาจันทังกราทโยพุทธาอัตวิสตินายกาสเปปฏิทิตาไมหังมัทธเกติมุนิสราสิสีปฏิทิโตไมหังพุทโธธโมทวิโรจเนสังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสภคุณากโรหัตถเยเมอนุรุโตสาริปุโตจทักขินีโกทัญโยปฏิภาคสมิงโมคลาโนจวามะเกทักขินีสวเนไมหังอสุงอนันทลาโหลากัสสโปจะมหานาโมอปาสุงวัสโสตเก เกสตุปิติภาคสมิงสุริโยวะปะพังกโลนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตปินิปุงขโวกุมารกัสสโปเทโรมเหสีกิตวัตโกโสเมหังวัฒเนนิจังปฏิฐาสิคุณากโรปุโนอังคุริ มาโลจะอุปาลีนันทสีวลีเทราจะมัจจาอิเมชาตาติละเตติละกามะมะเทสาสิติมหาเทราวิชิตาชินสาวกา เอตาสิติมหาเทราวิชิตวันโตชิโนรสาชลันตาสีลเตชินะอังคะมังเคสุสันติตา รัตนังปุระโตอาสิ ทักขินีเมตสุตกัง ทัชคังปัจจโตอาสิวะเมอังคุลิมาละกัง ขันธโมระปรินตัญจะอาตานาจิยสุตกัง อากาเสชยังอาสิเสสาปกาลจันตตา ชินานา นาวรสัญญุตาสังกปตาละลังกตาวาตาเปตันสัญญตา พาหิรัจตุปทวาเอเสสาวิเรยังยันตุอนันตชินะเตชะสาวัสโตเมสกิเจนะสทาสัมพุทธปัจฉเลชินะปัจฉลมัตขิมหิมหาลันตังมหีตะเลสทาปะเลนตุมังสเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวะมันโตสุกุโตสุราโคชินานุภาเวนะ ชิตุปัทโว ธัมมานุภาวะ เวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโย สัทธัม มานุภาวะปาลิโตจรามิชินะปัจเจเรติ บทสวดพาหุงมหากา พาหุงสาสมพินิมิตสาวุธันตังคีมีคลังอุทิตโพลัสเสนมาลังทานาทิธรรมวิทนาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาพนติเตชยมังคลานิ มาราติเลกามพิโยติสัพปรัติงโค ตัมปนาวามะกมะขตหัตถยขังนันทิสุทันมวิทนาชิตวามุนินโทตันเตชะสาพนติเตชยมังคลานิ นาลาคิลิงขจวลังอติมัตตภูตังทาวกิจักวัชนีรัสธาลุลันตัง เมตัมภุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาพนติเตชยมังคลานิอุคิตหัตถมติหัตถสุธาลุนันตังทาวันติโยปัชชติสังคุลิมาลวันตังอิทีปิสังกตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาพนติเตชยมังคลานิกตวานกัต โมทลังอิวคัพพินิยาจินจายทวัจจานังชจกายมัชเชตันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาพนติเตชยมังคลานิ จัจจังวิหายมัติสจกาวเกตุงวาทาพิโลปิตมนังอธิอันทภูตังปัญญาปฏิปชลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาพนติเตชยมังคลานิ นันโทปนันทิพุชคังวิพุทังมหิติงปุตเตนะเทระพุชเคนะตมาปยันโตอิทูปเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาพนติเตชยมังคลานิทุกขาหันติติพุชเคนะสุทัตถะทังพัมมังวิสุทธิมิติปกาทิยานังญาณาคเทมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาพนติเตชยมังคลานิ เอตาปิพุชชะมังคละอัตถาขายโยวาจโนทินังทิเนสรเตมพันติหิตวาวนีกวิวิธานิจุปัตตวานิโมขังสุขังอภิคเมยนโรสุปัญโยมหากรุณิโกนาโทหิตายสัพพปานีนังปุริตวปาริมิสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เยเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลัง ชยันโตโพธิยามูเลสักยานันนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสิเสปะปะโพคะเลอภิเสเกสภะพุทธานังอาคปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุภุภาตังสุหุติตังสุกุโนสุมุหุโตจาสุยิทังสพมจาริสุปทักขินังกายากรรมังวาจากรรมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกตวานะละพันตเถปทักขิเนภวันตุสาปมังคลังรักขันตุสาพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาสุถีภวันตุเตภวันตุสาปมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสทธาสุถีภวันตุเตภวันตุสาปมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาสุถีภวันตุเต ปฏิทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูปิคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธัมมาเทนะภวันตุภูชิตาสุทิงกโรนเตถะวิหารลมันทะเลเทราจมัจจานวกาจะภิกขโวสารามิกาทานปฏิอุปัสสกาคามาจะเอสานิคมาจะอิสราสปานะภูตาสุขิตาภวันตุเตจราพุทธาเยปิจะอันธสัมภวาสังเสชชาตาอัทโวปปาติกานินญาณิกังธรรมบรังปฏิจเตสเพปิทุกขสักกโรนตุยังสังขยังทาจุจิลังสตังธรรมโมธรรมจราจิบุคลายังโคหุตุสมังโควะอัทยะจะหิตยาจะอัมเหระคันตุสัทธโมสัมเพปิธรรมจาริโนวุทิงสัมปาปุเยยามะธัมเมอริยปเวทิเตปสันนาหุตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสนีสัมมาทารังปเวชันโตแกเลทิโวปวัสตุวุธิภาวายาสตานังสมิติเนตุเมทนิงมาตาปิตาจะอัจฉระชังนิจังรักขันตุปุตตกังเอวังธรรมิจราชโนปชังรักขันตุสัพพทาเทวตาอุโยชนะคาถาทุกขปตาจนิทุกขาบยปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกาหุตุสพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอามิหิสัมภสัมปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังททันตุสัทธายะกิลังลาคันตุสัพพทาภาวนาภิรตาหุตุคาชันตุเทวตาคตาสุมังคละคาถาหุนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสุทธิหุตุนิรันตรังหุตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสุทธิหุตุนิรันตรังหุตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสุทธิหุตุนิรันตรังสัพเพพุทธาปรปตาปจิกานันเจยังพลังอนันตานันจะเตเชนะละขันปันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปจิกานันเจยังพลังอนันตานันจะเตเชนะละขันปันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปจิกานันเจยังพลังอนันตานันจะเตเชนะละขันปันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปจิกานันเจยังพลังอนันตานันจะเตเชนะละขันปันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปจิกานันเจยังพลังอนันตานันจะเตเชนะละขันปันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปจิกานันเจยังพลังอนันตานันจะเตเชนะละขันปันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปจิกานันเจยังพลังอนันตานันจะเตเชนะละขันปันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปจิกานันเจยังพลังอนันตานันจะเตเชนะละขันปันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปจิกานันเจยังพลังอนันตานันจะเตเชนะละขันปันธามิสัพพโส ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสวัสดีจงเกิดแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้ว ขอโปรดอวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคล พระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญวัดโคหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลาย อันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้ส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติ บริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรม สำเร็จในวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญาญาณ และเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ คือ อายุ วรรณะ สุขะ พละ เทอญ ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยศเสถีทุกท่าน สาธุ